มื้อนี้คุณแม่
สวัสดีค่ะ
ตัดเห็ดนะคะ มีลูกสาวมาตัดเห็ดซอยค่ะน้องหมวยนะคะ น้องหมวยสวัสดี เอฟ ซี นะคะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮากับตัดเห็ดนะคะเห็ดงามๆจ้า เอฟ ซี คะเบิ่งเห็ดหนาน้องหมวย งามบ่คะหน่วยใหญ่ๆเนาะ มื้อนี้ลูกสาวมาตัดเห็ดซอยนะคะ เราเมื่อยแล้วก็สิเศร้าคือเก่าล่ะฝึกฝึกให้เราตัดไว้ค่ะมื้อนี้เห็ดคุณแม่หลายไปปลุกลูกสาวมาเห็ดซอยย่านตัดบ่ทันมันสิบานนะคะ เบิ่งเห็ดคุณแม่ค่ะ เบิ่งใกล้ๆก็ได้นะคะ ซุ่มนี้ดอกใหญ่ๆงามๆนะคะ บรรยากาศมันได้ค่ะบรรยากาศดีนะคะบ่แม่นธรรมดานะคะเห็ดคุณแม่ไต่เวทีก็ออกนะคะกลมลงซองเบิ่งนะคะมือกล่องค่ะเห็นบ่คะไปทางนวลเนาะไต่เวทีก็สิออกอยู่ประมาณนี้นะคะเฮาก็ต้องงัดออกมาค่ะเฮางัดออกมานะคะมันก็หน่วยสวยๆนะคะบางที่มันก็เกิดลงมาสินะคะเฮาก็งัดออกมานี่ เฮาคอยดึงออกมานะคะ โอ้มันก็สิหน่วยงามๆประมาณนี้นะคะขนาดไต่เวทียังหน่วยใหญ่นะคะเฮ้คุณแม่ มื้อนี้เพิ่นดีใจน้องหมวยเพิ่นมาตัดน้ำตี้ น้องหมวยบอกกับ เอฟ ซี นะคะเป็นจังใดอาการดีขึ้นบ่เหตุงานเฮียออกบ่ลูก
อาการก็ดีขึ้นอยู่จ้า
ค่ะมาอยู่ในร่องเฮ็ดอากาศร้อนนะคะ
อากาศร้อน
เฮียมันก็สิออกน้ำลูกคุ้มขนเพิ่นค่ะเพิ่นก็คอยเฮ็ดไปนะคะ เอาหน้าเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งดูตอนมาข้างหลังหน้าทั้งแม่ทั้งลูกนะคะเพราะว่าเขาเราเฮ็ดเฮาว่าสามารถที่สิสิใส่น้ำหอมหรืออีหยังใดนะคะเฮาต้องมาแบบธรรมดาค่ะ
ใส่เครื่องสำอาง
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสวยนะคะเฮ็ดสวย เบิ่งน้องหมวยเพิ่นตัดเห็ดค่ะตะกร้าของเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะ ตะกร้าเห็ด รอบเช้าแม่ออกไปแล้วตีสองนะคะ อ่ารอบ รอบบ่ายนี่คือแม่สิออกตลาดนัดนะคะตลาดนัดก็สิได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบโลนะคะตะกร้านี่ก็สิได้เต็มสิบสามโลนะคะสิบสามโลเฮาก็ไปขายโลละร้อยเนาะ รอบบ่ายก็สิได้อยู่ประมาณถ้าตัดเบิดก็สิอยู่ประมาณเจ็ดสิบโลนะคะรอบบ่ายของเฮา ตลาดก็บ่ใหญ่ปานใดนะคะ อ่าน้องไว้เพิ่นก็โซ่เห็ดใหญ่นะคะ เห็ดสวยเห็ดใหม่เห็ดใหญ่เห็ดงาม
เห็ดสวยๆงามๆสดๆจ้า พร้อมส่งจ้า
อ่า
พร้อมส่งตลาดนัดเจอวันนี้เจอกันที่ตลาดนัดใช่ไหม
ตลาดนัดพันดอนจ้า
วันนี้เจอกันที่ตลาดนัดพันดอนเด้อจ้า มาอุดหนุนนะเด้อจ้า
โลตัสนะคะหน้าโลตัสค่ะ
หนาโลตัสจ้า
อุดหนุนแม่หนูเนี่ยด้วยค่ะขายเห็ดสดจ้า อ่าคุณแม่ไปขายหมอบ้านก็มี เอฟ ซี เพิ่นมาซอยอ่าอุดหนุนนะคะเพิ่นก็ถามแม่น้องหมวยบ่ค่ะ ค่ะแม่น้องหมวยอันได้ติดตามแม่น้องหมวยอยู่เห็นเห็ดงามงามมือนี่ว่ามาก็เลยมานัดมามาถ่ายอยู่ตลาดนัดว่าสั่นค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ว่าอ่าซอยสื่ออ่าอุดหนุนคุณแม่เนาะคุณแม่ก็ไปขาย เอฟ ซี เพิ่นก็ติดตามว่ามื้อนี้แม่สิลงตลาดไสแน่อ่าเพิ่นก็สิไปถาเนาะมีการมีงานเพิ่นก็สิถาเหมายกตะกร้าจังซี่นะคะที่ตลาดนัดเวลามีงานนั่นงานนี่เพิ่นก็สิมาเหมายกตะกร้ายี่สิบ สามสิบโลไปจังซี่เฮาก็ อ่าถือว่าผลตอบรับดีค่ะเพราะว่า อ่าลูกค้ากินแล้วเพิ่นก็ติดใจเป็นเห็ดปลอดสารนะคะ แต่ว่ามื้อนี้คุณแม่ก็ภูมิใจหลายเด้ลูกสาวมาตัดซอย บอกว่าเห็ดหลายมาตัดซอยคุณแม่เนี่ยคุณแม่สิตัดบ่ทันแดดออกแล้วมันสิบานนะคะเพิ่นก็ลุกมาซอยอยู่อ่าแต่ว่าก็บอกเพิ่นแค่ว่าห้ามล้างหน้าห้ามหยังนะเพราะว่าเขามาลงเห็ดเฮา มีสารบ่ได้เห็ดคุณแม่สิยุบนะคะ น้องหมวยฝากขอบคุณ เอฟ ซี นะคะโอ้ย เอฟซีเห็นค่ะตัดเห็ด
จ้าก็ฝากขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้าที่ส่งกำลังใจให้มา
อ้าวก็หันหน้าใส่กล้องไหมลูก
แล้วก็
หันหน้าใส่กล้อง
ฝากถึงเอฟ ซี ทุกท่านมาซอยอุดหนุนเห็ดในเด้อจ้าเห็ดจ้าอยู่ที่ตำบลตาดทองอำเภอศรีถาจังหวัดอุดรธานีบ้านป้าหวายเด้อจ้าเด้อหันผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาส้มมาเบิ่งของเห็ดกับมาใดเด้อจ้า บ้านป้าหวายหน่อยจ้าตำบลตาดทองอำเภอศรีธาจังหวัดอุดรธานีจ้า
ส่วนส่วนมากก็สิอยู่ส่วน ช่วงเช้านะคะจะเจอคุณแม่กับคุณพ่อช่วงเช้านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจให้น้องหมวยด้วยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณไปทางไอจอนนี่ขอบคุณไปทางพี่จาขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้คุณแม่และน้องหมวยนะคะคุณแม่ก็จะพยายามอ่าเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะอ่าน้องหมวยเพิ่นก็จะอยู่กับคุณแม่ประมาณนี้ล่ะจ้าเพราะว่าทุกอย่างเขาก็ใส่เวลาแน่นิดนึงให้โอกาสเพิ่นแน่ตอนนี้อากาศมันก็ร้อนเอาเนาะคอยเว้าคอยจ๋ากับเพิ่นเอาค่ะประคับประคองเพิ่นไปนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ